สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับพวกเราสองสหายสายของเล่
สองสหายสายของเล่น
นแหมไม่ได้ทำท่านี้สักพักใหญ่แล้ว
<laughs> สักพักใหญ่แล้วครับ
เริ่มไม่คล่อง
<laughs>
ไม่ค่อยมีอะไรมารีวิวเลย
เออ คุณคุณได้ซื้อของเหร
จริงๆ จริงๆมี
อ?
<laughs> แต่
<laughs>
แต่เอามาไม่ไม่ค่อยทันเหตุการณ์
อ๋อ ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้เรามาพบกับสองสหายสายของเล่นกันนะฮะ ก็ต้องมีของเล่นมารีวิวกันอีกแล้ว
ครับ
ตอนนี้บอกว่าภาพยนตร์ kyokaisenki ฮะภาคเนี่ยซีซั่นสองเนี่ยก็กำลังเข้าฉายแล้วตอนแรกน่าจะฉายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายๆคนก็คงรู้จักหุ่นในเรื่องที่เรียกว่า
ครับ ซีซั่นสองอะฮะ ครับ ครับ
amaim
อืม
นะครับผมที่เรียกเป็นเป็นชื่อหุ่นในเรื่อง แล้วก็หุ่นของพระเอกเนี่ยเป็นหุ่นที่เป็นรุ่น Miles แล้วก็ชื่อว่า
อืม
Kenbu
ครับ
ซึ่งหุ่นของพระเอกของเราอาโม่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็มีออกมาฮะ
อะฮะ
หลายแบบ
อ
หลายสืไตล์
ม
แต่ก็มีไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าโต๊ะตรงนี้ของเราครับ
อะฮะ ครับ
คือหุ่น Kenbu
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่มีออกมาตอนนี้
ณ ตอนนี้
ตอนนี้จริงๆอ่ะถ้าที่มีออกวางขายคือมีทั้งหมดสามแบบนะครับ
อืมครับ
เราเริ่มจากอันแรกก่อนก็คือเป็น
อา
high grade ครับผม
เป็น Pramo
พลาสติก high grade Kenbu นะครับขนาดหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองของ bandai
อะฮะ ครับ อืมครับ
แล้วก็ซ้ายมือครับคุณแมนอ่าอันนี้เป็น robottamashii Kenbu ฮะซึ่งเป็นสเกลเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ดูแล้วเขาไม่ได้บอกสเกลนะ
อ๋อ
แต่ก็
อาก็ใกล้เคียง
ดูแล้วตัวเท่ากัน
อะฮะ
อันนี้เป็น robottamashii Kenbu นะครับผมของ
ครับ ครับ
bandai เช่นกัน
อะฮะ อันนี้ตัวซื้อธรรมดา
และ
ไม่มี ไม่ ไม่ต้อง Pre เนาะ
ธรรมดาเลยธรรมดาเลยก็นี่ก็เป็นแบบขายตามร้าน
อา
ทามาชิทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็น
ครับ
Kenbu เนี่ยที่เป็น fullmechanics
อาอะฮะ
นะครับหนึ่งต่อสี่สิบแปด
ครับ
ของ bandai เช่นกันตัวนี้ก็จะสูงใหญ่แล้วก็ detail สูงหน่อยนะครับผม
อืมครับผม
ส่วนด้านหน้านี่ก็คือเป็น high grade เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำสีจะจะเอามาให้ดูว่ามันสามารถพับร่างอยู่ในรถได้อ่า
อ้าวมีลูกเล่นอย่างงี้ด้วย
มีเรื่องอย่างนี้ด้วยและหน้าสุดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งเป็นโมเดลที่แถมมากับนิตยสาร
อะฮะ
Hobby Japan
อืมครับ
นะครับผมอ่านี่เราเอามาทำสีเองครับผมซึ่งถ้าใครอยากมีครบเราก็จะบอกที่มาที่ไปก็แล้วกัน
ครับ อา อะฮะ
ซึ่งตัว Hobby Japan เนี่ยแถมมากับนิตยสารก็ต้องไปตามหาซื้อผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเล่มไหนก็ลองดูนะฮะถ้าหาได้อาจจะมีคนปล่อยบ้างนะครับผมแต่
หาซื้อเอา ครับ <chuckles> ครับ
robottamashii กับ high grade แล้วก็ fullmechanics ตอนนี้ยังหาได้หมดเลยนะฮะ
อา ครับ
คราวนี้เรามาดูว่าถ้าคุณอยากจะเล่น Kenbu
ครับ
สักตัวหนึ่งอ่ะ
อะฮะ
จะเล่นตัวไหนดี
อืม
แล้วแต่ละตัวมันมีข้อดี
ข้อด้อยต่างกันยังไง
ข้อด้อยต่างกันยังไง
อะฮะ
เรามาเริ่มกันที่ Kenbu high grade กันนะคุณแมน
ครับ
Kenbu high grade เนี่ย ก็ง่ายๆเลยก็เป็นพลาสติกโมเดลแหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่หุ่นที่
ครับ
ควรจะมาขยับเล่นอะไรนัก
อา ฮะ
แต่ว่าโมเดลชุดนี้ฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเดลที่ ค่อนข้างแข็งแรง
ผมก็ว่างั้นนะ คือ
มันจับแน่นมากเออ
คือปกติผมไม่ได้ อาผม ปกติผมไม่ได้เล่น พลาสติกประกอบ แต่ว่าพอดูเห็นลักษณะของ
ครับ
Kenbu ตัวนี้เนี่ย ดูมันแน่นหนา มีความแข็งแรงกว่าพวกกันดั้มเสียอีก
ใช่ ใช่ค่อนข้างแน่นกว่าแล้วก็การดีไซน์ของเขาอะครับ เหมือนกับดีไซน์มันตั้งแต่ตอนเป็นที่ทำอนิเมะว่าจะขยับยังไงแล้วเอาดีไซน์ตรงนั้นมาใช้กับตัวพลาสติกโมเดลด้วย
อะฮะ อืม อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นการพลาสติกโมเดลตัวนี้เวลาต่อเข้าไปอะไรเนี่ยค่อนข้างลงตัว
อืมครับ
ต่อง่าย
อะฮะ
แล้วก็ข้อต่อต่างๆแข็งแรงแล้วก็แน่นแล้วก็ถ้าขยับคือไม่ใช่ขยับแบบเอ่อหักง่ายอ่ะไม่เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแรงเลย
ดูแน่นนี่ ครับ อาๆอะฮะ อาใช้ใช้แรงนิดหนึ่งในการ
แล้วก็
ในการบิด
เอ่อใช้ใช้แรงนิดนึงในการขยับนู่นนิดนี่หน่อยแต่
อะฮะ อะฮะ
ถ้า ขยับดีๆแล้วผมว่าไม่หักง่ายๆแน่นอนเออเนี่ยก็
อืม ครับ
สามารถเนี่ย
ครับ
สามารถแบบ ทำขยับจัดท่าอะไรได้เนี่ยกางแขนกางขาได้เยอะเลย
อืม โอ้ ดีกว่าที่ผมคิดได้อีก
อ่าแล้วข้อดีก็คือราคาไม่แพงเลยครับ
ครับ
ราคาค่อนข้างถูกมาก
อืม
เอ่ออยู่ที่ถ้า ราคาทั่วไปตามร้านทั่วไปอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าคุณเจอแบบ
ครับ
เออบางทีมามาเซลล์มาลดตามช่วงอ่าตามเว็บต่างๆช้อปปิ้ง
อะฮะ อะฮะ
Shopee ร้านไหนมาลดอะไรอย่างเงี้ย
ช่วง เวลาพิเศษ
พิเศษเนี่ยอาจจะเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองผมเห็นบางครั้งเหลือหกร้อย
อา อืม อืม
กับ หุ่นมาตรฐานซึ่งราคานี้ถูกกว่าญี่ปุ่นอีก
อา ใช่ครับ
อ่าลองดูได้ฮะตัวเนี้ยผมว่าถ้าใครจะเป็นตัวเริ่มต้นอยากลองดูว่า
อา
เออต้องมีคนตอบประกอบโมเดลด้วยนะ
อะฮะ
อ่าตัวนี้เราทำสีมาแต่ถ้าตัวไม่ทำสีจริงๆก็มีสติ๊กเกอร์สีมาครบ
อะฮะ
เนี่ย ตัวเนี้ย ให้ดูกันเลยอันนี้แบบพับนะ ครบแทบจะไม่ต่างกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเล่นได้เลยครับ
ซึ่งมันง่ายสำหรับคนที่ทำสีไม่เป็นอีก
เออทำสีไม่เป็นใช่อ่าก็ก็ลองดูก็เนี่ยมันก็
อา ครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันมาก
อะฮะ
สามารถแบบแล้วแล้วแต่ชอบใครอยากทำสีใครที่ชอบเป็นคนเล่นโมเดลทำสีก็ซื้อตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะครับผมอ่ะตัวต่อมาให้คุณแมนเล่นเลยตัวนี้ผมกล้าปล่อยเลยเพราะว่า
อา ครับ อา
ขยับได้เต็มที่เลยฮะ
<laughs> อา อันนี้คือ robottamashii
เป็น robottamashii kenbu
คือของสำเร็จ อา เป็นตัวของสำเร็จที่ไม่ต้องทำสีแล้ว
อ่า
เขาทำสีมาให้แล้วนะครับ
ครับผมให้คุณแมนลองขยับตรงเอวดูอะ
โอ้
ลองงัดขึ้นมาดู
งัดด้วยนะ อา อา
โอ้เนี่ยเห็นไหมฮะ
อะฮะ เอว เอวบางร่างน้อย แต่ว่าความแข็งแรงสูงนะครับตัวนี้
ครับผมจะบอกว่าเอวของ robottamashii ขยับได้มากกว่า ให้เทียบเทียบองศากัน
อืม อา นี่หงาย หงายได้ขนาดนี้
จะหงายได้มากกว่าของ
อะฮะ ของตัวที่เป็นพลาสติก
ตัวที่เป็นพลาสติกโมเดลที่เป็น high grade
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็วัสดุค่อนข้างจะว่าเบากว่า
อา แต่ว่าความหนาแน่น
เบาเบาและเหนียวเบาและเหนียวเบาและเหนียวกว่าเพราะนั้นตัวนี้ ทนแน่นอน
อืม ก็ดูการขยับมันก็ แน่นหนามาก ดูแบบ โอ้ ขยับแล้ว ไม่ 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 ไม่ต้องฝืนอะไรด้วยครับ คล่องแล้วไม่ ไม่หลวมไม่อะไร
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูไหม
ครับ
หนึ่งสอง
อา ช
ตกไม่เป็นไรเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรง
อืม
ในเรื่องเขาต่อนี่โหโชว์โชว์กันอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
เพราะไม่ผมเคยทำตกมาแล้วแบบ
อ๋อ
คือถ้ามัน robottamashii ตัวอื่นอ่ะ
อะฮะ
อาจจะเสียวๆพวกชิ้นเล็กๆหลุดอะไรหักอะไรบ้างแต่ตัวเนี้ยชิ้นค่อนข้างเป็นชิ้นใหญ่ครับคุณแมน
อะฮะ ครับ อะฮะ อา
เพราะฉะนั้นมัน
ไม่ไม่มีพวกง่องแง่ง
เออมันจะไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กๆที่แบบจะจะอะไรได้
ๆไอ้พวก แง่งแปลก ๆออกมา อา
แล้วเนี่ยกลางของกลางขาอะไรค่อนข้าง
อืม โอ้ สุดครับตัวนี้
ค่อนข้างเนี่ย
โอ
แขนเขิน้ก็มาได้สุด
ครับ
เนี่ยเกาะกอดอกอย่างนี้ได้เลย
อืม ตัวเดียวอยู่
ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น high grade อ่ะ
อะฮะ
อ่าไม่ได้ยังได้แค่นี้ high grade ยังมาไม่ได้
ไม่ได้ อา ยัง ไม่ยังไม่มีไม่มี ไม่มีจอยที่แบบ
อ่าจอยจอยของ
ไหล่
ของทาง
อะฮะ
robottamashii เนี่ย
อะฮะ
จะขยับได้มากกว่า high grade
อื ม
นะครับ
ซึ่งซึ่งดูแล้วไม่
เพราะนั้น
ไม่เล็กด้วยนะ จอยนี่เขาก็ไม่เล็กนะครับไม่
เนี่ยดูเลยคือเนี่ยแขนทำได้อย่างนี้เลย <laughs> แบบว่าสุดตัวนี้สุดจริงขึ้นมาจับผมจับหัวอะไรเนี่ยได้หมดเลย
<laughs> โอ้ อืม
ถือว่าอันเนี้ยกางขาได้มากกว่า high grade
ครับ
เอ่อได้มากกว่า high grade ด้วย
อืม
อันนี้เหมือนชองคอสแวนดัมเลยนะ คือกางกางได้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นคนที่ชอบเล่นของสำเร็จไม่ชอบต่อ
<laughs> โอ้โฮ อะฮะ อา
ชอบหุ่นขยับได้ดีๆนะครับ
ครับ
robottamashii kenbu ถ้าอยากจะเล่นนะจะเป็นทางเลือกแต่
Tamashi อา
detail อะพวกรายละเอียดต่างๆจะสู้
อา
high grade ไม่ได้นะ
อาคือไม่ได้อะฮะ
ทรงจะต่างกันนิดหนึ่งทรงตัวนี้จะดูแบบผอมกว่า
อะฮะ
เพรียวกว่าขณะที่ของ high grade จะเหมือนในอนิเมะมากกว่านะครับแล้วก็มี
จะดูอา อะฮะ
detail ในจุดต่างๆที่เป็นพวกลายเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจะ
อะฮะ พวกสติ๊กก้งสติ๊กเกอร์นี่ควรจะมี
เอ่อจะจะมีจะมีเยอะกว่าตัวนี้ก็มีทำสีมาแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะดูไม่
อา ครับ อา ไม่เต็ม
เนี้ยไม่เต็มเท่าของตัวที่เป็น
อา
high grade แต่ถ้าชอบตัวขยับได้ดีๆ
ครับ อา
ทนทน
อา
อาวุธก็มาครบเหมือนกับตัว high grade แหละจริงมี option มาเหมือนกันอายุเท่ากัน
อืม โอ้เท่ากันเลย อา
ก็สามารถ
Tamashi
เล่น robottamashii ได้ซึ่ง
ครับ
robottamashii ราคาอยู่ที่พันกว่าบาท
อืม แต่ที่
แต่ผมบอกตัวนี้ผมได้ลดราคามา
อา
อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ
ก็พอกันเลยนะ
ก็ตอนนี้ถึงบอกเฮ้ยราคามันพอๆกันเลยแต่ก็ต้องดู
อาๆ
ก็เป็นตามช่วงแต่ถ้าถ้าถามว่าใครอยากเล่นตัวที่ขยับได้ดีกว่ามันๆกว่าให้เลือก
อะฮะ เป็นช่วง ครับ
robottamashii นะครับถ้าจะเอาแค่ตัวเดียว
อาครับ อา แล้วแต่ตอนนี้ ตอนนี้เขามีเพื่อนมายัง?
อ่ะข้อเสียคือ robottamashii จะมีแค่ kenbu ตัวเดียว
อืม
แต่ถ้าคุณอยากเล่นเป็นกองทัพ
อาปะโถ
คุณต้องมาที่ high grade
ครับเลย
อ่าอ่ะอันนี้นะถ้าใครอยากจะเล่นแบบเป็นหลายตัวเรียงกันนะคุณต้องมา
อา
high grade เลย
อา ๆ
จบแต่ว่าจริงๆมันสเกลเดียวกันไงกับ
อา
robottamashii ถ้าคุณซื้อ kenbu ทามาชิ
รถ Tamashi
ก็ซื้อตัวอื่นที่เป็น high grade มาตั้งคู่ได้อ่า
ไปซื้อตัวอื่น อา เป็นทางเลือกครับ
เป็นทางเลือกนะครับคราวนี้มาถึงตัวสุดท้ายครับ
ที่ดี อา
สำหรับคนที่ชอบขนาดที่เต็มไม้เต็มมือ
อา และทุกอย่างครบ
และแล้วก็ทุกอย่างครบเพราะต้องบอกว่าอย่าง robottamashii เนี่ย
ครับ
อย่างชิ้นแขนที่เป็นกรงเล็บอันเนี้ย
อะฮะ
ที่แถมมาอันนี้มามามาในกล่องกับตัว kenbu ตัวใหญ่เนี้ยเลยนะ
อืม
มันจะเปลี่ยนตรงแขนนะครับ
อะฮะ
ชิ้นเนี้ยถ้าเป็นโมเดล high grade อ่ะคุณต้องซื้อ
อะฮะ ฟิก
รถอีก
อ๋อ
คันนึงเนี่ยเพื่อจะให้ได้ชิ้นกรงเล็บนี้มาด้วย
อันนี้ อ๋อ ครับ
แล้วก็ใน robottamashii เนี่ยไม่ได้มีมาให้
อ๋อ
แต่ตัวนี้ตัวที่เป็น full mechanic หนึ่งขนาดหนึ่งต่อสี่สิบแปดเนี่ย
อะฮะ ครับ
มีมาให้ครบทุกอย่างในกล่องเดียวเลยพูดง่ายๆว่า
อืม
full option
อะฮะ
ใครอยากเล่นตัวเดียวครบจบ
อา
ที่มี option มาให้ครบแล้วเลือกเปลี่ยนได้
ครับ
อย่างนี้ผมจะเลือกให้เปลี่ยนให้ดูกันฮะ
อะฮะ
สมมติแขนนี่มีไหมเราก็แค่
อา อา ถอดนี่ออก
ถอดเปลี่ยนออก
อืม
ใส่ตรงนี้เปลี่ยนเข้าไปเราก็สามารถ
อะฮะ โอ้ชิ้น
มี
ชิ้นตรงช่วงข้อต่อเขาก็ดีนะผมว่า
นิ่มมากครับผม
อะฮะ
เป็นพลาสติกโมเดลที่ข้อต่อเวลาดึงออกเปลี่ยนออกนิ่มมาก
อืม
ถ้าใครอยากเล่นอันนี้ไม่ต้องทำสีเลยนี่ผมยังไม่ได้เดินเส้นยังไม่ได้พ่นเคลียร์เพราะนี่คือ
อะฮะ อ้อ
รีบรีบต่อต่อไปดู
นี่นี่คือดิบ
นี่คือดิบๆเลย
อะฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้
ที่ยังออกมาได้ขนาดนี้
อ๋อมีชิ้นใสด้วย
แล้วสำหรับ อ่าสำหรับคนที่ซื้อล็อตแรกซึ่งจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขา reproduct อ่ะ
อะฮะ
จะไม่มีชิ้นใสแถมมาแล้วแต่ถ้าใครซื้อกล่องแรกตอนนี้ซึ่งมันยังเป็นชุดแรกอยู่หมดแหละ
อ๋อ ครับ อาๆอา
จะมีชิ้นใสมาให้ฮะโดยจะมีชิ้นใสตรงส่วนขา
อะฮะ
กับแขน
อะฮะ
มาให้ทั้งสองข้างไอ้นี่ผมทำเลือกโชว์ข้างเดียว
อ๋อ อะฮะ
จริงๆจะมีชิ้นใสตรงกระโปรงด้วยแต่นี้เราอันนี้ไม่ได้เลือกเลือกทำมานะครับก็
อา อะฮะ แล้วก็ แล้วมีชิ้น ชิ้นปกติให้ด้วย
มีให้ด้วยมีให้ด้วยก็คือชิ้นใสเป็นฉีดแถมมาเลยอีกอันหนึ่ง
อืมครับ อ๋อครับ ครับ
ข้อดีของอีกอย่างของตัวตัวหนึ่งต่อสี่สิบแปดนะครับโอเคการขยับผมว่าดีพอๆกับตัว high grade นั่นแหละแต่ว่า
อะฮะ
detail ต่างๆจะเยอะจะเยอะกว่าแล้วก็แน่นกว่า
อา มันจะมากกว่า อา อา
นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่เหนือกว่าของตัวอื่นก็คือ
อา
ตัวนี้
ตรงนี้แหละ
มันจะเปิดห้องบังคับได้
ว้าว มี Cockpit ให้ด้ว
อ่าแล้วก็มีตัวคนอ่ะตัวคนอ่ะผมทำสีมา
ย อา
อ่า
คนมีให้ สอง ตัวด้วยนะ
คนมีให้สองตัวนะฮะแล้วก็เนี่ยตรงนี้สามารถขยับออกมา
อืม
เป็นคนนั่งเข้า cockpit ได้แล้วก็อันนี้
โอ้โฮ
ถ้าใครอยากได้โชว์ท่าอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
หนึ่งต่อสี่สิบแปดเนี่ย detail มันจะละเอียดไงคือเขาจะเพิ่มเส้นที่มากกว่าในอนิเมะ
ครับ อะฮะ อา
ก็จะดูสมจริงขึ้นสวยขึ้นเพราะเขาเรียกว่า
ครับ
full mechanic
อา
ก็ต้องลองดูนะครับว่าตัวเนี้ยใครอยากได้ไซส์แบบที่เต็มไม้เต็มมือเท่าพวกหุ่น
ครับ อา
Master Grade
ครับ
เท่าพวกหุ่นเหล็ก
อา
ตัวหนึ่งต่อสี่สิบแปด full mechanic อาจจะเป็นทางเลือกของคุณผมลืมนิดนึง
ตสี่แปด ครับ
Kenbu ของ robot
Tamashii
Tamashii ก็เปิด cockpit ได้ครับ
ก็มีได้ มีคนให้ไหม?
แต่ไม่มีคนให้อ่า
อา อา
ก็ต้อง
อา เลือกเอาว่าคุณคุณสะดวกแบบไหนเออ
ลองเลือกกันดู ใช่แล้วก็จริงๆสีของพลาสติกอของตัว Kenbu ของ robottamashii จะออกเป็นสีขาวตุ่นๆอ่าแต่ขณะที่ขาว
อา ไม่ ไม่ได้ขาวใส
Kenbu ของสอง high grade กับ
อ๋อ
full mechanic เนี่ยจะเป็นขาวค่อนข้าง
อะฮะ ใสกว่า
ขาวใสกว่านะครับสีอันนี้มันขาวออกเขียวนิดๆของ
อะฮะ อา
Kenbu ตัวเนี้ย
อมอม อมเขียวนิดหน่อยอืม
อ่า นะฮะ
เทา ๆ ประมาณเนี้ย กึ่ง ๆเทา
อ่าขาวขาวเทาๆก็เลือกได้ตามชอบเลย
ๆ อา ครับ
ถามว่าราคาต่างกันมากไหมก็ไล่ตามขนาดนะครับผม
อะฮะ
แต่ว่าของ Kenbu ชุดนี้
อา
ราคาไม่ค่อยสูง
ครับ
ไม่เหมือนพวกหุ่นเหล็กที่เราเคยหรือชุดไพ่เราเคยมาก่อนอันนี้คือสามตัวนี้ยังไม่ได้
<laughs> อา
โคทาโร่หรือไอ้พวกหุ่นเหล็กตัวหนึ่งเลยมั้ง
<laughs> ยังไม่ ยังไม่เท่า
คือมามาได้มาเป็นกองทัพอะ
อา ฮะ
ซื้อซื้อได้ครบอะราคาราคาก็ยังแบบสบายๆ
ครับ ใช่ อะฮะ
ซื้อเดือนละตัวก็แบบก็เหมือนกินกินอาหารนอกบ้านสองมื้อเดียวเองมื้อสองมื้อเอง
อย่างพอก็ได้ สองมื้ออา ครับ
นะฮะก็มาแนะนำกันก็แล้วกันว่า
ครับ
ใครอยากเล่น
อา
Kenbu ฮันนี้เราลองมาเทียบกันให้ดูแบบจะจะ
อา <chuckles>
สามสี่แบบให้เห็นกันไปเลย
อา
นะแล้วก็ทุกตัวเนี่ยมี option มาค่อนข้างพร้อมนั่นแหละ
ครับ
ใครอยากเล่นครบจบใหญ่เต็มมือไปเลยหนึ่งต่อสี่สิบแปด
อา ก็ หนึ่งต่อสี่สิบแปดอะฮะ
ใครอยากเล่นขยับมันขยับดีไม่ต้องกลัวพังง่ายๆก็ทำอาชีพใครอยากประหยัดเล่นสวยงามเหมือนในอนิเมะ
อา ก็ Tamashii อา
สามารถเรียกเพื่อนได้เยอะ
อะฮะก็ไป
ก็มาเลือก high grade
ครับ
ใครชอบหมดก็ดูชะตากรรมแบบเราไว้นี่แหละครับก็สามารถมีไว้ได้ครบทุกตัวนะครับผมอ่ะสองสายสายของเล่นวันนี้เรามาเทียบกันให้ดูแบบนี้นะฮะ
ก็ <laughs> ครับ ครับผม
ใครอยากให้เราเอาเอาอะไรมาเทียบกันให้ดูแบบนี้อีก
ครับ
ถ้าเรามี
<laughs>
ก็จะเอามาให้ชมกันก็แล้วกันเหมือนตอนไดเลออนนะแต่จะมีตัวอะไรใหม่ๆอย่างหุ่นหมายเลขสิบเจ็ดเนี้ยคุณมีไหม
อะฮะ ครับ อา สิบเจ็ด มี สิบเจ็ด มีตัวเก่าอยู่
แต่ตัวใหม่ผมยังไม่มีเลยเด็ก
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดมีใครใจดีเอามาให้เรารีวิวก็เดี๋ยวจะมาเทียบกันให้ดูนะครับผมวันนี้สองสายสายของเล่นครับผมก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมาเจอกันด้วยตัวอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อา ได้ครับ ครับ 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 ครับผม สวัสดีครับ